เอาละค่ะ วันนี้สำหรับตัวโช้คที่เรารอคอยมานานนะคะ จากค่าย Yss นะ เป็นรุ่นที่มี sub tank นะคะ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Xsport นี่ มาเป็นกระบอกโช้คแบบนี้ แล้วก็มีลูกยางกระบอกยางนะคะ สีเหลืองตัวลูกยางจะเป็นสีดำแล้วก็นี่ค่ะ ตัวกระบอก sub tank มาเป็นกระป๋องแบบยกดื่มยกดื่มได้เลย มันคุ้นๆนะมันคล้ายอะไรไม่รู้ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นการปรับ compression นะคะ ได้ทั้งหมด สิบสอง ระดับเลยปรับทีเนี่ยให้ feeling การขับขี่ที่มั่นใจมากๆเลย แล้วก็การเลี้ยวโค้งการทรงตัวเนี่ยรู้สึกว่าหนึบขึ้นมากๆเลย นี่สำหรับวันนี้นะคะ จะติดตั้งกับรถ Pajero Sport นะคะ รถสายพ่อบ้านสายครอบครัวเนี่ยให้มีความ firm ความแน่น ความหนึบนะคะ เดี๋ยวเราลองติดตั้งกันไปแล้วเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปลองขับขี่ดูด้วยแล้ว feeling ที่ลูกค้าเนี่ยเขาได้ใช้งานหลังจากลอง test แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามชมจากปากลูกค้าจริงวันนี้ได้เลยค่ะ จากที่นั่งรออยู่ในโชว์รูมก็พบรับกับน้องไดน่าสีดำได้ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าก็เลยเปลี่ยนแม็กไปด้วยอีก สี่ วงพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความหล่อและการขับขี่ว่าดีแค่ไหนกันเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโช้คชุดนี้ติดตั้งเข้าไปแล้วเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนครับ
feeling มันให้รู้สึกถึงความแตกต่างยังไงบ้างคะพี่
มันเขาเรียกว่าแน่นแน่นนะครับแน่นขึ้นมั่นใจขึ้น
มันแน่นขึ้นเรารู้สึกพวงมาลัยมันยังไง feeling การจับพวงมาลัยการเลี้ยวหรือ
มันมันเหมือนมันคุมรถง่ายขึ้นนะครับ เวลาเข้าโค้งเวลาอะไรเงี้ย
พี่ว่าเปลี่ยนสักกี่เปอร์เซ็นต์เลยตรงเนี้ย
เปลี่ยนเยอะนะครับแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ยังไงอธิบายไม่ได้
อธิบายไม่ถูก
<laughs> เข้าใจแล้วว่าแบบเหมือนแบบคือเรามานั่งอ่ะเราจะรู้ว่าเออมัน มันเปลี่ยนมันรู้สึกเปลี่ยนอ่ะแต่ว่ามันเป็นความเปลี่ยนที่แบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไง
มันเห็นผลมากกว่าเดิมไหมพี่
ใช่เห็นเห็นผลนะ
สบายใจแล้ว แนะนำให้ถูกต้อง
ต้องถามคนนั่งหลังนะปกติหลังมันจะกระเด้งใช่ไหม
ใช่
เออ
แต่อันนี้คือเราไม่รู้ว่าปกติด้วยความที่เขาไม่ได้นั่งหลังอยู่แล้วด้วยไง แต่ว่า <laughs> คืออีตรงเส้นนั้นอะยังไงก็รู้สึกกระเด้ง แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อยอย่างที่บอกว่าไอ้สีไอ้สีมันมันแบบช่วงมา
แล้วเนี่ยปะเยอะเลยค่ะ แต่วิ่ง หนูก็วิ่งเส้นนี้บ่อยรู้สึกว่าทำได้ดี
เพราะปกติก็ขับเส้นนี้ทุกวัน
อืมพี่อยู่แถวนี้เลย
ใช่ค่ะ เหลือสะพานหน้า
สะพานหน้านี่ชอบหักอะตรงนี้มันหัก
ไปเลย
ไป
มอเตอร์ไซค์
ลงวิน ไปเลยค่ะ
ใจเย็น
อืม
ใจรถมอเตอร์ไซค์ปะล่ะ
เออ สุดยอดถึง
แต่เมื่อกี้ถ้าไม่ใส่โช้คนี่น่าจะไอ้นี่น่า
น่าจะกูจะจุกอ่ะ เออ
<laughs>
เอาให้ถึงถึงจริง
เออได้
ยังดีที่ถึงร้านได้
เอ็นดูน้องอ่ะ
บอกได้เลยว่าลูกค้าที่ฉันทำถึงมากตะกี้พาไปโดดจ้ำคอสะพานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่และ X-Sport โคตรถึงทำโคตรถึงเลยค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนไปนะ คือบอกว่าเหมือนเขาว่าควบคุมพวงมาลัยได้ดี แล้วก็ควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นที่เราพาลูกค้าไปลองเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ลูกค้าใช้งานรถทุกวันอยู่แล้ว เขาก็เลยรู้ชินกับเส้นทางนะคะว่าตรงไหนอ่ะที่มันมีจุดอ่อนจุดบกพร่องในการขับรถนะแล้วลูกค้าก็จัดใส่เต็มสุดไม่มียั้งเลยค่ะ เมื่อกี้มีการใช้ความเร็วอ่ะรถก็ firm รถไม่มีย้วย พี่ผู้หญิงเขานั่งไปก็บอกว่าเออมันไม่เหมือนเดิม มันเป็นแบบ feeling ที่ดีขึ้นมากๆเลยสำหรับโช้คตัวนี้นะคะ วันนี้เซ็ตให้คุณลูกค้าไป หน้าเนี่ยปรับอยู่ที่ระดับ หก และด้านหลังอยู่ที่ระดับ แปด นั่งกันเต็มคันรถประมาณ ห้า คนเมื่อกี้นี้ ให้ feeling ที่ดีสามารถใช้ความเร็วได้สูงได้ แล้วก็ความเร็วต่ำก็สบายเลยนะคะ จากตอนแรกที่ตั้งใจจะมาแค่เปลี่ยนโช้คเท่านั้น วันนี้นี่ได้ล้อไปด้วย ได้ล้อตัวเลนโซ่ไดน่านะคะ ขอบ สิบแปด สีดำด้านเข้าไปด้วย ดูไปดูมานั่งอยู่ในโชว์รูมอุ้ย จังหวะตกหลุมรักคือได้มาเลย และสำหรับตัวโช้คนะคะ มีการรับประกัน สอง ปีหรือ สี่หมื่น กิโลเมตรนะคะ และโปรโมชั่นพิเศษของทางร้านนะคะ ซื้อโช้คนะคะ Yss Xsport นะคะ รุ่นนี้นะคะ มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเงินสดนะ หรือโอนนะ และถ้าเกิดว่าใครมีบัตรเครดิตอยากจะผ่อนนะคะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง สิบ เดือนเต็มๆกันไปเลยค่ะ ส่วนตัวล้อนะของเลนโซ่นะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ สิบ ปีเต็มๆ และเรื่องสี สอง ปีค่ะ และยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe เอาไว้นิดนึงนะคะ ฝากช่อง Nattietpl เอาไว้ด้วยค่ะ ถ้าอยากแต่งรถนะคะ นึกถึงแนทนะ มาได้เลยที่ร้าน Siam TPL Maxshop จ้า